อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์หวังเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Y แชร์แพนด้าเหมือนเดิม มีทุนอยู่ สองพัน นะครับ bet ที่ ยี่สิบ นะครับผม โอเค แล้วก็ปล่อย run ไปเลยซื้อรอบไปนะฮะ มาลุ้นกันว่า จะติดตอนไหนจะติดไม่ติดยังไงไม่รู้นะครับผม หกสิบหกรอบแล้วครับเจ็ดสิบสามรอบ แปดสิบเอ็ดรอบ แปดสิบเก้ารอบครับผมเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยรอบโอ้โห รอบนี้เกลือนะครับไม่ติดฮ่า แหมโอเค ลุ้นต่อไป ดันไปให้สุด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 หกสิบไปเลยจัดไป ติดไหมติดไหมอ้าวติดครับผมสิบแปดรอบ สบายแล้วทีนี้ โอเค ยิงยางสามตัวมานะครับขาวดำแล้วก็ ทิปเกมฟรีสปินเรามาลุ้นว่าวายล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวรอบนี้นะโอเค นะ แหม่ สีสันสวยจริงๆอ่ะไปกันเลย อ่ะมาแล้วครับสองตัวโอเค อ่าสามตัวในละอยู่ในลายเดียวกันนะครับ อืม โอ้โหดูจะมาโอ้โหสวยงามครับอยู่ในลายเดียวกันสามสามตัวครับ อ๋อมาอีกหนึ่งตัว เจ็ดตัวแล้วครับผม ยังเจ็ดตัวอยู่เหมือนเดิมนะฮะ อืมเจ็ดตัวเหมือนเดิมรอบนี้ ไม่มาเพิ่มเลยโอ้โห เนี่ย ใช่หรือเปล่า อ่ามาอีกหนึ่งตัว มาในรอบนี้เลยรอบสุดท้ายละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาอีกหนึ่งตัว โอ้รอบนี้ก็ บอกที่สี่เจ็ดสี่นะครับผม แหมน้อยไปหน่อยก็ถือว่าโอเคก็ยังได้อยู่ เอ้ามาลุ้นดิแดงดำแดง เออแดงไปดีครับผม โอ้โห ได้แล้วก็ต้องชิงครับผมอืมอ่า โอเคกระดานไปหกสิบเจ็ดสิบเก้าสิบรอบไปเลยนะครับเบ็ดเท่าเดิมยี่สิบ อ้าวติด รอบนี้ติดเร็วครับห้าเกม โอ้โห สุดจุดเป็นเลยฮะ มันรู้กันดิเหมือนเดิมยิงยางสามตัวขาวดำครับผม สิบเกมฟรีสปินแล้วก็ ไว้ล็อกแพนด้ารอบนี้จะมาสักกี่ตัวนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า อ่ามาแล้วหนึ่งตัวครับ อ่ามาอีกสองตัวครับเป็นสามตัวละ สี่ตัวห้าตัวหกตัวโอ้โห สวยงาม big win ไปหนึ่งทีฮะ อ่ามาหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้โหสวยงามโยลายแบบนี้ก็ ลายฟันปลาเลยครับผม เติมเต็มไปสิครับ อันเชอร์วินครับรอบนี้ อือหือ mega win น่าจะเป็นที่น้องไผ่ข้างบนครับห้าตัวนะ สุดๆไป อ่า mega win น้องปลาครับครับผม อือ big win ไปหนึ่งที อ๋อ mega win น้องไผ่อีกแล้ว อืมมาหนึ่งตัวอ่า big win เบาๆครับรอบนี้ อ่า มา รอบนี้จบที่เจ็ดสี่แปดหกนะ เฮ้ยเจ๋งครับผม รอบนี้บวก เจ็ดพัน นะครับ โอ้โหโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์วังเช่นเคยนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาเล่นรอบหน้าให้ดู รอบหน้ากระทุนประมาณพัน สองพันนะโอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะโอเคสวัสดีครับผม